السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. พี่น้องอาวุโสที่มีเกียรติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กำหนดและจำกัด และสัญญาวะดะห์ ความสำเร็จของมนุษย์ ทุกชนชั้น อยู่ในศาสนา ของอัลลอฮ์ที่สมบูรณ์ ฟิตรัต คือ มันเป็นความต้องการและสิฟัตของมนุษย์ ฟิตรัต คือต้องการความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นคนชราวัยรุ่น คนอยู่ในเมืองคนอยู่ในชนบท จะเป็นผู้นำหรือว่าผู้ตาม ล้วนแล้วต้องการความสำเร็จ ทุกวันนี้ ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ก็เราต่างคนต่างพยายามต่างหาความสำเร็จ แต่อัลลอฮ์ ได้สัญญาความสำเร็จของมนุษย์ทุกชนชั้นอยู่ในศาสนาที่สมบูรณ์ อะไรคือศาสนา ศาสนาก็คือสั้นๆการดำเนินชีวิต โดยทำตามแบบอย่าง คำสั่งของอัลลอฮ์และก็แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นแหละคือศาสนา ศาสนามันไม่ได้ยากเพราะอัลลอฮ์ เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ก็คือร็อบของจักรวาลนี้ทั้งหมด อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง และอัลลอฮ์รู้ดี ถึงความต้องการและปัจจัย ของ สิ่งที่ถูกสร้างของมัคลุกทั้งหมด เหมือนเราเคยฟังจากอาวุโสคนเก่าๆนานๆสมัยเด็กๆออกดาวะ อัลลอฮ์ได้กำหนดความปลอดภัยและความสำเร็จ ของปลาอยู่ในน้ำ ของสัตว์ร้ายอยู่ในป่าป่าดงดิบ ไส้เดือนก็ต้องอยู่ในดิน ที่เรากำหนด แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นพยายามฝืน ที่อัลลอฮ์กำหนดฝืนนะออกจากสิ่งเหล่านั้น ปลาเมื่อกระเด็นออกมานอกน้ำ เขาก็ไม่มีลมหายใจ ทั้งที่ว่าเราดูในน้ำอ่ะ มันก็จะอยู่ยาก แต่ความสำเร็จความปลอดภัยที่เราทำไว้ ต้องอยู่ในน้ำเช่นกันไส้เดือนมันเหมือนกับอึดอัด แต่คือความสำเร็จ ไปไหนตอนไหนต้องไปกับดิน ออกมาเมื่อไหร่เขาก็พินาศไม่ปลอดภัย ฉันใดก็ฉันนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺศาสนา มันคือความสุขสบายอิสลาม ความสุขสบายปลอดภัย สลามัต สิ่งเหล่านี้ จะเข้าใจและเกิดขึ้น และจะประสบ ก็ต้องผ่านการพยายาม นะครับโดยเฉพาะมนุษย์เนี่ย เป็นมัคลูก เป็นสิ่งที่ถูกสร้างที่อ่อนแอที่สุด คุลิกัลอินซานุดออีฟา คืออ่อนแอที่สุด อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ย ตั้งแต่แรกเกิดคือไม่มีความสามารถใดๆเลย ไม่มีความสามารถ ถ้ามัคลุกอื่น จะเทียบกับลูกไก่ที่แตกออกมาจากไข่ ไม่ต้องป้อนนะเขากินได้เดินได้เลย คือความสามารถที่อัลลอฮ์ให้ตั้งแต่เกิด ปลาก็เช่นกัน จากฟักไข่ออกมาแล้วก็เดินไม่ต้องป้อน หากิน นี่คือมัคลุกถึงแม้ว่าจะตัวเล็กๆแต่อัลลอฮ์ตะอาลาใส่ความเขาเรียกอิลมูหรือความสามารถอยู่ในตัว โดยไม่ต้องฝึกฝน โดยไม่ต้องเรียนรู้ มีบ้างแหละที่แม่ไก่หรือว่า ตัวเมียเนี่ยจะสอนวิธีการ จะปล่อยให้ลูกๆชน การฝึกฝนแต่จริงๆแล้ว ความสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่มนุษย์เนี่ย ดออีฟที่สุด อัลลอฮ์สร้างมา เกิดมาก็เป็นแต่ร้องไห้ แต่มันสำคัญนะมันมีค่านะ แค่ร้องไห้อย่างเดียวเนี่ยเขาได้ทุกมีอาการเกิดขึ้น เขาก็ต้องอยู่ในระบบและระบบในกรอบที่อัลลอฮ์ต้องการ จากที่เขาเคยสัมผัสตั้งแต่เด็ก เขาได้ที่เขาอยากได้ ผ่านปะมะของเขา แต่หลังจากที่เขาอักิลบาเลกมาแล้ว เขาจะต้องเรียนรู้และเข้าใจและรับผิดชอบต่อไปจะต้องดูแลต่อไปนั่นแหละที่เขาจะต้องศึกษาเรียนรู้ อัลลอฮฺตะอาลา ให้มนุษย์นั้นอิคติยารการพยายาม นะครับการดำเนินชีวิตการเอาตัวรอดหรือว่า จะให้เขาปลอดภัย อัลลอฮฺตะอาลาให้ศาสนามา ศาสนาคือความสำเร็จศาสนา คือสิ่งจำเป็น สิ่งจำเป็นคือมักซิดแหละ อย่างที่บอกเมื่อกี้คือว่าสิ่งเล็กๆถ้าเขาขาด หรือว่านำตัวเขาออกจากสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ตั้งไว้กำหนดไว้เขาจะไม่ประสบความสำเร็จเขาจะอยู่ในความอันตรายฉันใดก็ฉันนั้น นะครับมนุษย์ทุกคนที่ กำลังค้นหา กำลังพยายามอยู่บนความสำเร็จ นี้ไม่พ้นจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดไว้นั้นคือศาสนา ศาสนากว่าจะได้มากว่าจะ เข้ามาในการดำเนินชีวิต ต้องผ่านการเรียนรู้และก็พยายาม สิ่งเหล่านี้เราก็ไม่รู้เช่นกันเราก็ไม่รู้ไม่มีความสามารถใดๆอัลลอฮ์เป็นผู้รู้อีกรอบรู้เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมด อาลิม ว่ามนุษย์ต้องการอะไรปัจจัยยังไงกับพยายามยังไง ไม่มีความสามารถอ่อนแออัลลอฮ์เลยส่งศาสนทูต คือในแต่ละยุคเนี่ยจะมีนบีลงมาเพื่อพยายามบนสิ่งเหล่านี้ เป็นวะกีลจากอัลลอฮ์ตะอาลาผ่านจิบรีลมาบอกต่อ ใครก็ตามที่อิคติยาเรียนรู้และก็พยายามบนสิ่งเหล่านี้เขาจะประสบความสำเร็จ ในสมัยแรกจนถึงยุคสุดท้าย อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอาน ผู้ติดตามผู้ทำตามผู้พยายาม ในเส้นทาง ที่อัลลอฮ์ต้องการ เขาก็จะประสบความสำเร็จโดยนี้วันนี้ทุกคนเนี่ย เมื่อโตขึ้นมาเมื่อมีอักัลขึ้นมาอัลลอฮ์ตะอาลาก็มีเส้นทางให้เราเลือกอยู่สองเส้นทาง สองเส้นทางด้วยกันหนึ่ง เส้นทาง ที่อัลลอฮ์และรอซูลต้องการ คือเส้นทางอีหม่าน อีกหนึ่งเส้นทาง เขาหันหลังให้กับเส้นทางที่อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการและรอซูลต้องการเขาเรียกว่าเส้นทางตามนัฟสู ของตัวเอง คืออีกเตีย อัลลอฮ์ให้ความพิเศษแก่มนุษย์ในเลือก คือพยายาม นะครับถึงแม้ว่าบรรดามัคลุกอื่นๆเนี่ยไม่ต้องพยายามแต่เขาไม่มีการตอบแทนใดๆแต่มนุษย์เนี่ยผลการตอบแทน อันยิ่งใหญ่ อยู่ที่การพยายามของทุกคนด้วยความอินซอฟยุติธรรมอาดิลของอัลลอฮ์ตะอาลาใครพยายามบนเส้นทางเลือกทางที่อัลลอฮ์พอใจแบบอย่างท่านนบีเขาก็จะประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า แต่ใครที่ หนีห่างหรือว่าปฏิเสธ หรือว่าบิดเบือน เขาจะประสบกับความล้มเหลวและหายนะทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า เดี๋ยวนี้วันนี้ไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครรู้ คนที่เข้าใจคนที่รู้จริงๆเขาก็ได้กลับไปหาอัลลอฮ์ ใครคือเข้าใจจริงๆคือบรรดาซอฮาบะห์ เพราะอัลลอฮ์ได้จารึกในอัลกุรอานเหมือนกัน รอฎิยัลลอฮุอันฮุม หรือว่าที่ฟังบ่อยๆว่าวะรอฎีตุละกุม ที่อัลลอฮ์พอใจผู้คนเหล่านั้น เพราะเขาได้พยายามทำไมล่ะถึงบอกว่าพวกเขาเข้าใจคนคนหนึ่งจะเข้าใจบางสิ่งบางอย่างจะเข้าใจอะไรก็แล้วแต่ เขาสามารถที่สละทุกอย่างเพื่อสิ่งสิ่งนั้น สรุปง่ายๆคือให้เห็นเรา ให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจน การที่เราเข้าใจคนชาวเลเนี่ย คนทำงานทะเลเนี่ยเขาเข้าใจถึง ผลพลอยได้ จากสิ่งที่ถูกสร้างเราสร้างทะเลเนี่ย ให้กับเรา ในหะดีษกุดซีเรายังบอกว่า ดุนยาคุลิกัตละกุม คือให้เราเนี่ย แต่ว่าทุกคนไม่ได้จะเข้าใจทุกอย่างในโลกดุนยานี้ได้ ชาวเลเขาจะเข้าใจเกี่ยวกับออกทะเล คนอยู่แถว เขาเรียกว่า แถบภูเขา เขาจะเข้าใจเรื่องในป่า การปลูก คนที่อยู่ในเมืองอ่ะอย่างอยู่ในเมืองกระบี่อย่างนี้ เขาจะเข้าใจเกี่ยวกับการตลาดการค้าทำเลการซื้อขาย ก็จะเปิดร้านอะไรสักอย่างเขาต้องดูทำเล ร้านนี้ต้องตั้งตรงนี้นะ เรื่องอาหารนี้ต้องชายแถบนี้นะเพราะว่าเขาเข้าใจทำไมล่ะเขาเข้าใจเพราะว่าเขาพยายามกันทั้งนั้น แล้วบทสรุป ของคำว่าเข้าใจรู้ได้ไงเขายอมสละทุกอย่าง เพื่อสิ่งนั้นอย่างเช่นชาวเลเนี่ย ผมก็อยู่ติดทะเลก็ไม่ไกล 4-5 กิโลกับบ้านแต่ว่าไม่ได้พยายามถึงแม้ว่าจะอยู่ในนั้นจะอยู่เขต คนต่างจังหวัดคนต่างอำเภอเนี่ยจะดูว่าเขตทะเลแต่ไม่เข้าใจเพราะไม่ได้ให้เวลากับสิ่งนั้น ไม่เป็นด้วยซ้ำไป จะรู้ได้ไงว่าเขาเข้าใจ กลางวันทั้งกลางคืนเขาอยู่กลางทะเลได้ ในขณะที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีความเจริญเขาสามารถที่จะแล่นลงทะเลด้วยเรือเล็กๆหรือว่าจะอยู่เป็นเดือน นะครับ ในขณะเดียวกันตรงกันข้ามคนอื่นจะมองว่าอยู่ได้ไงเขากล้าเนาะ นั่นแหละบทสรุปว่าเขาเข้าใจเขายอมแม้กระทั่งเวลาของเขาจะหมดไปเป็นเดือน ครอบครัวเขาเข้าใจว่าสามีเขาทำงานอันนี้นะ ถึงจะช้าหน่อยก็รอถึงจะกลับมาโดยมือเปล่าก็เคยมีก็รอยอมรับได้เพราะเขาเข้าใจว่านี่คืองานปกติมีขึ้นมีลงมีได้มีเสีย เพราะทั้งครอบครัวเข้าใจในงานเพราะว่าเขาลำบากมาเขาเริ่มมาเขาพยายามมา เช่นการอยู่ในเมืองมีการลงทุน ต้องเสียเวลาต้องให้ทุนต้องมีการขายอะไรบางอย่างเพื่อตั้งเป็นกองทุน ไม่ได้จะกำไรตลอด หลายปีที่แล้วอาจจะกำไรมาในรอบนี้ปีนี้ ทุกคนอาจจะขาดทุนหลายๆอย่าง ก็ทุกคนยอมรับ ไม่ได้ไปด่าสามีไม่ได้ไปว่าภรรยาไม่ได้ไปว่าใครทั้งนั้นคือการปลอบใจกันเข้าใจกันอดทนกันคือธรรมดาเราต้องยอมรับนะเรามีขึ้นมีลงปกติแหละการงานการทำธุรกิจการค้าขายต้องมีขึ้นมีลงเพราะเขาเข้าใจนั่นคือสัญลักษณ์นิชาน คนจะเข้าใจในสิ่งสิ่งหนึ่งต้องเสียเวลาต้องเสียสละทั้งสามอย่างเวลาของเขา ชาวเลออกเป็นเดือนก็มี ทั้งครั้งทั้งคืนอยู่ในนั้นคือเวลาตัวเขาเสี่ยง ตัวเขาเสี่ยง เสี่ยงขนาดไหนแม้แต่ชีวิต นะครับ ถ้าคนที่กลัวจริงๆเขาไม่กล้า ขนาดนักท่องเที่ยวบางคนที่มาเพื่อนๆที่เคยผมเคยมาไม่ลงเลดีกว่าอยู่ฝั่งนี้ พวกเจ้าพวกท่านจะไปก็ไปไม่กล้าขึ้นเรือ เขาต้องแลกเขาต้องเสี่ยงนะ ยิ่งคนทำงานไปเที่ยวมีทุกอย่างคนทำงาน ตลอดทั้งชีวิตนี่คือชีวิต เวลาของเขาตัวของเขาต้องเสี่ยงและทรัพย์สมบัติมาก เป็นธรรมดา มาลากานา การเสียทรัพย์สมบัติการต้องทุ่มเทใช้ทุนใช้เงินใช้อัสบาบตรงนี้ต้องใช้ทุกงาน เพราะการเสียสละตรงนี้แหละ ความเข้าใจจะลึกซึ้งนะครับ คนที่เกาะเขาไปโดยไม่ต้องเสียสละใดๆเนี่ยเขาไม่เข้าใจถึงแม้ว่าจะไปนั่งในร้าน เป็นชั่วโมง โดยที่เขาไม่ได้ลงทุน ร้านราคาเป็นล้านธุรกิจเป็นร้อยล้านเขาไม่เข้าใจหรอก เพราะว่าเขาไม่ได้ลงทุนเขาไม่ได้สละเวลาเขาไม่ได้เหนื่อยไม่ต้องใช้ความคิดมาฟิกเก็ตมาตรงนั้น ชั้นใดก็ชั้นนั้นพี่น้องอาวุโสที่ศรัทธาทั้งหลายเป้าหมายและมักซึด ที่อัลเลาะห์ตะอาลาส่งเรามาเนี่ยเพื่องานศาสนาและไม่มีเขาเข้าใจลึกซึ้งที่แท้จริงนอกจากนบีและก็ซอฮาบะห์ ยิ่งไปกว่านั้นเราห่างไกลจากนบีเป็นพันปี นะครับแต่ความสำเร็จอัลลอฮ์ไม่เปลี่ยนแปลงวะอะดะห์ของอัลลอฮ์สัญญาของอัลลอฮ์ยังคงมั่นคงนะครับอินนะวะอะดัลลอฮิฮักกุน สัญญาของอัลลอฮ์แน่แท้แน่นอน ความสำเร็จอยู่ในนั้นตลอดจนถึงวันกิยามะห์ใครที่อิคติยารวิธีการและพยายามบนสิ่งนี้ในแนวทางนี้ นี่แหละวันนี้พี่น้องนะครับเราต้องพยายาม คนคนหนึ่งออกเลง่ายได้เพราะภรรยาเข้าใจยอมทนรอที่บ้านกลับมามือเปล่าเขาไม่ได้ว่าอะไร เพราะเขาเข้าใจ วันนี้ถ้าเกี่ยวกับศาสนา บางคนเข้าใจ เห็นและภาพเพราะอยู่ในมหอหรือว่าบรรยากาศคบกับเพื่อนอยู่กับ ทีมงาน อยากจะทำแต่คนที่บ้านไม่เข้าใจความง่ายดายของเขาจะไม่เกิดขึ้น นะครับ การพยายามบนศาสนานี้ต้องขึ้นพร้อมกัน ไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชาย และจะเกิดขึ้นมาก็ต่อเมื่อการเสียสละ การกุรบาน การทุ่มเทตรงนี้ทั้งสองฝ่ายคือ balance คือเต็มที่ นะครับ วันนี้คือเราหลายๆคนนะครับวันนี้การรวมตัวของเราอาจจะเมื่อคืนสับกุซารี นี่คืองานการรวมตัวนี่คือการพยายามนะครับมีขึ้นมีลงเป็นปกติเป็นธรรมดา คนที่เข้าใจเขาจะไม่รู้สึกเบื่อหน่ายและจะไม่ท้อ เหมือนกับเราออกทะเลกับมือเปล่าเหมือนกับเราลงทุนในเมืองในตลาดบางครั้งก็ขาดทุนไปแต่เขาจะไม่ท้อเพราะเขาเห็นเป้าหมายนั่นคือปัจจัยหรอกแต่มักซิดจริงๆของศาสนาคือความสำเร็จถึงแม้ว่าภาพออกมาจะไม่มีผลเหมือนกับสมัยนบีในยุคก่อนๆพันกว่านบีที่เขาตายไปในขณะที่ศาสนาไม่เกิดขึ้น บันิอิสราเอลเป็นพันนบี ที่ชะฮีด แต่เขาไม่ได้ขาดทุน เขาคือนบีในวันอาคิเราะห์เขาจะได้นั่งบนมิมบัรที่เขียนว่าอัมบียะห์ เพราะเขาทำงานเพราะเขาทำหน้าที่ของเขาสมบูรณ์ เขาพยายาม ในวริยะว่าไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ติดตาม นะครับ ฮัสซิลคือการผลผลิตออกมาไม่มีเลยแต่เขาประสบความสำเร็จ เช่นกันวันนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ให้โอกาสอัลเลาะห์ให้เวลาอัลเลาะห์เลือกเรานะครับอยู่ในงาน กำลังพยายามบนศาสนาอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่เราต้องวัดดูก่อนว่า เราทุ่มเทขนาดไหนเราให้เวลาขนาดไหนเราเสียเวลาขนาดไหนเราเหนื่อยขนาดไหน เราทุ่มเททรัพย์สมบัติขนาดไหน อย่างที่บอกคนที่เข้าใจคือเสียชีวิตคือบรรดานบีและก็ซอฮาบะห์ ในบรรดาซอฮาบะห์ก็เข้าใจที่แตกต่างกันไปไม่เท่ากันไม่เหมือนกันแต่อัลเลาะห์เข้าใจ แต่ความเข้าใจ คือต่างกัน ใครที่เสียสละเยอะทุ่มเทเยอะกุรบานเยอะเหน็ดเหนื่อยเยอะเขาจะเข้าใจมากกว่า อย่างเช่นอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ คนแรกคือผู้ชายคนแรก ที่เขาเสียสละ ที่เขากุรบาน ทั้งเวลาทั้งร่างกาย แม้อยู่ในถ้ำกับท่านนบีเนี่ยโดนงูกัด ขณะเดินกับท่านนบีเนี่ย รักษาปกป้องท่านนบีซ้ายขวา คือการปกป้องศาสนาเพราะอยู่ขณะคนใหม่นะเขาคนใหม่ตอนนั้นใหม่ๆอยู่เลย แต่รู้ว่านี่คืองานนี่คือมักซิดนี่คือเป้าหมาย เขาก็พยายาม เมื่อศาสนาต้องการใช้ทรัพย์สมบัติของเขาอบูบักรซิดดีกเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยมีอยู่6ร้าน ขายผ้า ขาย สิ่งจำเป็นปัจจัยให้กับ ชุมชนอาหรับตอนนั้นมีคนรวยอ่ะพ่อค้าที่รวย แต่เขาสละโดยนี้อัลลอฮ์เปิดความเข้าใจ และดาริยัตสูงส่งเกียรติของเขาไม่ต้องพูดถึง คนแรกที่ได้รับสลามจากอัลลอฮ์คืออบูบักร และในวันอาคิเราะห์ประตูสวรรค์ทุกประตู ในริวายัตนะทุกประตู ให้ ทุกประตู มีชื่อเขียนว่าอบูบักร และประตูบานนั้นจะเรียกชื่ออบูบักร ว่าเขาจะเข้าประตูไหนก็ได้ อะทำไมล่ะ เพราะการเสียสละ และความเข้าใจก็เช่นกัน เมื่อมีการพยายามและพยายามและ จนสำเร็จ จนบรรลุเป้าหมายคืออามัลก็เกิดขึ้น เหมือนเราพยายามทุกวันนี้การรวมตัวอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งที่เราสละเสียเวลา ทุ่มเททั้งเวลากายใจของเราเนี่ยมาทรัพย์สมบัติเนี่ยเพื่อต้องการให้บรรลุเป้าหมาย อะไรล่ะ เพื่อให้อุมมะประชาชาติบ่าวของอัลลอฮ์อุมมะนบีทั้งหมดอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็มีขึ้นมีลงเป็นปกติแล้วก็มีการอามัลที่เรากำลังทำอยู่ก็เกิดขึ้น อามัลมัสยิดเอ่ยอามัลวานิตามุสลิมะเอ่ย คืออามัลต่างๆเกิดขึ้น ก็เป็นธรรมดา และในกลุ่มงานนั้นก็มีหลายๆคน ก็ การที่เกิดความเข้าใจที่แตกต่างกันไปนั่น มันมีสมัยซอฮาบะห์แล้ว ทำงานมาด้วยกันแต่เข้าใจที่ต่างกัน มันเรื่องปกติ เพราะอัลลอฮ์จะเปิดความเข้าใจขึ้นอยู่กับการเสียสละ นะครับเข้าใจ อบูบักรซิดดีกเมื่อศาสนาเจริญ อัลลอฮ์ลงอายัดเลยเมื่อเจริญ อัลยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรฎีตุละกุมุลอิสลามะดีนะกามิลอักมัล รฎีวะรฎีตุละกุม อิสลามะดีนะ คือเราพอใจ เราถ้าทำงานวันนี้นะเป้าหมายของเราคืออะไร คือความพอใจของอัลลอฮ์ ต้องการสิ่งนั้นมันเพียงพอแล้วแหละแต่เราวันนี้แค่เราไม่รู้ว่าเราพอใจหรือไม่พอใจแต่ว่าภาพลักษณ์ที่ออกมาคือสมบูรณ์ คือเราต้องการอามัลมัสยิดอามัลมัสยิดก็เกิดขึ้นเราต้องการการอิติกาฟที่เยอะขึ้นก็มีการรวมตัวต้องการญะมาอะห์ก็ออกญะมาอะห์อย่างล้นหลาม คือครึ่งหนึ่งที่ออกมาเนี่ยคือเข้าใจ แต่ในนั้น คนที่เข้าใจยิ่งกว่า คนที่ใจเนื้อกว่า อยู่ที่การกุรบาน นะครับวันนี้เกิดความผิดใจกันหรือว่าขาดความเข้าใจกันอยู่ตรงนี้ ภาพที่ออกมาบางคนอาจจะมองว่าใช่ แต่บางคนบอกว่ายังไม่ใช่ และเราจะต้องร้องไห้มากกว่านี้ สมัยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อลงอายะห์ว่าอักมัลตุละกุมดีนะกุมบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าใช่เลย ใช่ มันใช่เพราะว่ามันใช่ไง ไม่ใช่ได้ไงอัลลอฮ์บอกว่า วะรฎีตุละกุมนั่นคือเป้าหมายแต่อบูบักรซิดดีกร้องไห้ นั่นคือความเข้าใจ คนอื่นเฮฮาปาร์ตี้เรียกว่าคือ ใช่แหละ ว่าแต่อบูบักรซิดดีกคือเงียบ ทำไมล่ะ อบูบักร บอกกับทุกคนว่าเจ้าไม่เข้าใจหรอก เมื่อวันนี้มาถึง เจ้ารู้ไหมว่า มันใกล้แล้ว เวลามันใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว เวลาอะไรล่ะเวลาที่อัลลอฮ์จะเรียกสุดที่รักของพระองค์กลับไป ทุกคน ฮ่า เพิ่งร้องไห้ น้ำตาไหลกอดกันใช่เวลางานของนบีถึงแล้ว และใกล้และที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะเรียกกลับไป นั่นคือที่พยายามจะบอกว่าความเข้าใจความลึกซึ้งใช่เราต้องการแหละแต่ได้สิ่งนี้มาจะต้องเสีย ได้อย่างเสียอย่าง สุดที่รักของเรากำลังจะกลับไป ฉันใดก็ฉันนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์วันนี้ เราจะเห็นภาพ อามาล ความสวยงาม คือโซฮิริยะห์คือใหญ่โต แต่ไม่รู้ในนั้น มันมีอะไรมั่งการทดสอบของอัลเลาะห์ตะอาลาอะไรจะเกิดขึ้น เดี๋ยวนี้คนที่เข้าใจอ่ะ เขาจะไม่เพียงพอกับภาพลักษณ์ เขาจะไม่รู้สึกว่าเพียงพอและพอและพอแล้วไม่ใช่ ตราบใดที่เขายังไม่กลับไปหาอัลลอฮ์เพราะว่าตอนนี้ไม่มีวะฮยูมาบอกว่าใครอัลลอฮ์พอใจใครสลามัตใครปลอดภัยไม่มี ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่เขายังกลัวกับเหตุการณ์ทั้งหมด เขายังพยายามต่อไป ไม่ว่าอามาลจะออกมาขนาดไหนไม่ว่ารูปภาพลักษณ์หรือว่าสถานการณ์จะออกมายังไง หัวใจยังยืนหยัดหัวใจยังผูกมัดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานี่คืองานของเราพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺ คนที่กุรบานบางครั้งเราเห็นภาพ สมมติว่าเราเนี่ยคนเยอะเราดีใจ คนเยอะมาก อัลฮัมดุลิลละห์ แต่บางคน อัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์เปิดให้เขาเข้าใจว่า เยอะแบบนี้มันเป็นยังไง อันนี้เยอะแต่อันนี้น้อยบางคนเข้าใจว่าน้อยนี่คืองาน เยอะนี่ไม่ใช่ คือความเข้าใจ อันนี้อัลลอฮ์จะเปิดแต่ละคนที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวนี้พี่น้องที่รักจะเยอะหรือมาก นะครับเป้าหมายของเราคืองานให้ได้รับความพอใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือมารฎอติลลาห์ มารฎอติลลาห์อัลลอฮ์จะพอใจ เมื่ออัลลอฮ์พอใจเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละจะประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้ใครรู้มั่ง ไม่มีใครรู้ นั่นแหละที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานว่าให้พยายามต่อไปไหนล่ะกะลิมะฮ์ว่าพยายามต่อไปอามินูกะมาอามานันนาส จงอีมานและพยายามบุญอีมานให้เหมือนกับผู้คนเหล่านั้นให้มนุษย์ในยุคกะมาอามานันนาสอันนาสในที่นี้อุลามะตัฟซีรว่าซอฮาบะห์ นั่นคืองานของเราจะไม่มีวันหยุดนิ่ง จะไม่มีคำว่า พอเพียง หรือเพียงพอแล้ว ได้แล้วมันถึงจุดแล้วไม่มีเพราะว่า ซอฮาบะห์ขณะซอฮาบะห์ที่ได้รับว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุมเขาก็รู้สึกว่า ยังกล้าๆกลัว ใครอ่ะอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ จนถึงชีวิตสุดท้าย เขายังกลัวว่าตัวเขาจะไม่ปลอดภัย นบีบอกว่าอุมัรเจ้าเนี่ย ริสกีสุดท้ายคือนม เมื่อมีการดื่มนมเนี่ย ว่าไม่ค่อยจะดื่มสงสัยจะไม่ค่อยจะเจอนม แต่เมื่อดื่มนมคือชีวิตสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นไม่มี อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุโดนแทง ชะฮีดเสียชีวิตสาเหตุมาจากการโดนแทง แต่ไม่รู้ว่าจะตายหรือว่าจะเสียจะฟื้นขึ้นมาจะหายยังไงแต่วันนั้นมีคนมาให้นม เขาก็ดื่มนมแล้วก็นึกได้ ตอนที่เขาโดนแทงนมมันออกไหลออกมาเพราะว่าสมัยนั้นไม่มีการ operation คือการ ตัดคือเย็บการทำแผลแบบดีๆเหมือนสมัยนี้เขาอาจจะมีวิธีการที่เหนือกว่าเรา แต่ว่าเมื่อดื่มนมแล้ว มันไหลออกมา อุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่า ฉันใกล้เวลาแล้ว นี่คือ ดื่มสุดท้ายของฉัน เขาก็ร้องไห้ ขณะนั้นตอนนั้นนะลูกชายอับดุลลอฮ์เนี่ย กำลังเอาหัวปะตัวเองตั้งบนตัก คือป่วยคือเจ็บหนักอ่ะ เขาก็ร้องไห้บอกกับลูกชายตัวเองว่าอับดุลลอฮ์เอาหัวปะเนี่ยตั้ง ข้างล่าง เพราะว่ากลัวเหลือเกิน ตั้งสเกียรติขนาดนั้นกลับไปเจออัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ไม่พอใจก็ไม่มีเกียรติอะไรเลย ถึงแม้ว่าจะนั่งบนมิมบัตที่ใหญ่โตแต่อัลลอฮ์ไม่พอใจ จะนั่งจะนอนบนหมอนที่ทำด้วยทองคำถ้าอัลลอฮ์ไม่พอใจมันก็ไม่แตกต่างอะไรเลย นี่คือความเข้าใจของใคร ความพอเพียงเหรอไม่พอ อุมัรคือใครฟิลญันนะห์อุมัรคือใครลากานะบะดีนบียุนวะกานะอุมัรนี่คำชมจากนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากนี้ถ้ามีนบีอุมัรแหละทำไมเขากลัว เขากลัวตายเหรอ ไม่ใช่ เมื่อเขากำลัง พูดคุยกับลูกชายอ่ะ ฉันไม่มีค่าฉันไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า อาลีก็มาเยี่ยมอาลีการมัลลอฮุจะ อาลีบอกว่ายาอุมัร เห็นร้องไห้กลัวตายเหรอ ลูกผู้ชายเขาไม่กลัวตายหรอก คนมุมินยิ่งคนมุมินเนี่ย การตายของคนมุมินคือรางวัลและ โตฟาฮะดียะห์จากอัลเลาะห์ตะอาลาคือการพักผ่อน เมื่ออัลลอฮ์เรียกไปคนมุมินคือพักผ่อนจบแล้วเรื่องดุนยานู่นนี่นั่นคารากาซัง